กลับมานะฮะเริ่มที่ตลาดหลักทรัพย์นะฮะตลาดหุ้นหน่อย
อ่ะ
วันนี้เปิดมาก็สดใสนะ
อืมยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะ
จะ เป็นเหมือนคสช.เปล่า
ยิ้มใช่ไหม
เป็น อะไรนะ ลำไม้ไผ่เหลาลงไปนะ
เออ
แบบเมื่อวานนี่ไง
ฮะ
เมื่อวานนี้บวกกบ10 จุดนะฮะสุดท้ายปิดตลาดเกือบเอาตัวไม่รอดนะ
เออ
อันนี้บวกมา
เต็งบวกนิดเดียวฮะ
5.98 จุดนะฮะมาอยู่ที่ 1,548.83 มูลค่าการซื้อขายยังไม่มากนะ 2,646 ล้านครับ
อืม
ก็ถือว่า
เอ๊ะทำไมมันตัวเลขมันต่างกันเนี่ยของคุณมัน10:02ใช่ไหม
ครับ
ของผมตอนนี้มัน มูลค่าซื้อขายตอนนี้นะตอนนี้ขึ้นไปบวก 5.64 มูลค่าซื้อขาย 2,980 ก็น่าจะอันเดียวกันนี่นะเพียงแต่ต่างนาทีต่างวินาทีกันเองใช่ไหม
อ๋อมันอยู่ที่เครื่องแล้วมันอยู่ที่เครื่องเพราะว่าแต่ละวินาทีในตลาดหุ้นเนี่ย
มันเปลี่ยนได้ ใครจะรวยจะจนก็
บางทีนี่นะเผลอไปเข้าห้องน้ำออกมาหัวใจวายตาย
บันดาลได้ เออ
นะไม่ได้เป็นโรคอะไรนะ
ตัวแดงขึ้นมาเลยฮะ
จากบวกแล้วมันแดงขึ้นมา อ้าวก็เราไปเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะฮะ
อ่า
หุ้น ให้เวลาว่าเปิดนี่เปิดเริ่มต้นดี
ใช่
เราไปดูเรื่องของพลังงานดีกว่า
มาตินต้นมาไปดูพลังงานเมื่อวานนี้มีเรื่องที่ น่ากลัวไม่น่ากลัวคือน่ากังวลว่า คือคุณวีระคุณรสนา คือปกติคุณรสนาเขาจะไปรณรงค์เรื่อง การทวงคืน ในปตท.
ครับ
แล้วก็ให้ปรับโครงสร้างของ พลังงานเรื่องระบบเรื่องพลังงานอุตสาหกรรมพลังงานของไทยทั้งหมดจะเป็นเรื่องราคาเรื่องค่าไอ้ โรยัลตี้นะ
สู้มานานแล้วนะ
นานแล้ว
นานแล้วตั้งแต่นู่นนะโอ้ยหลายปีที่ดักแล้วเรื่องพลังงานเนี่ย
ใช่
เรื่องปฏิรูปพลังงานนะฮะคือเล็งไปที่ปตท.ปตท.นี่แหม่กำไรปีเป็นแสนล้าน
แล้วกระทรวงพลังงานนะเมื่อวานนี้เขาไป ที่สำนักงานกลางนักเรียนคริสเตียน วิรสมความคิดนะของหายเหนือแล้วมาจากเขมรนะ
ครับ
เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันและก็นายอิทธิบูล อุ่นวงศาหัวหน้าศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภค มูลนิธิผู้บริโภคนะก็แถลงข่าว นะ
ฮะ
สามคำถามสำคัญเรื่องพลังงานไทยที่ประชาชนอยากรู้ นะ หลังจากที่เคยเข้ายื่นหนังสือถึงหัวหน้าคสช.พลเอกประยุทธ์นี่แหละเพื่อขอให้ตรวจสอบและดำเนินการแบ่งแยกทรัพย์สินอำนาจและสิทธิ์ของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยออกจากบริษัทปตท.ให้เป็นของกระทรวงการคลังคือเอาแยกไอ้ท่อแก๊สอะ
ครับ
มาจากปตท.ซะ แต่กรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาตินี่แหละกลับมีมติให้ปตท.ดำเนินการแยกธุรกิจท่อก๊าซธรรมชาติออกมาตั้งบริษัทใหม่ และคาดว่าจะดำเนินการให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนคือเคยจะขายเอาไปขายต่อเอางี้ดีกว่า
ครับครับคือจริงๆเนี่ยท่อแก๊สเนี่ยมันต้องรัฐถือหุ้น
นะ
100% นะ
ใช่ อืม
แต่ก่อนเนี่ยถือในนามปตทเนี่ยไม่เป็นไรเพราะปตทยังเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม
ตอนนี้แปรรูปเป็นบริษัทมหาชนแล้วคราวนี้จะตั้งออกมานี่นะฮะแยกออกมานี่ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะ
อืม ขายเอกชน
เป็นเอกชนซะ
เหมือนขายผู้ประการคุณ
ฮะแล้วนี่มันเป็นสมบัติของรัฐ
ใช่ สมบัติของรัฐแล้วก็ประชาชนที่เสียภาษีเงิน เสียภาษีให้จ่ายเงินกู้มานะ
ครับ
ไอ้ วางท่อก๊าซธรรมชาติอ่ะผมจำได้ตอนนั้นมีบริษัทบราวน์แอนด์รูทลินเดเอจีชนามโปรเกตตี้แต่เขา3-4กลุ่มนี่แหละเอาไปทำ ต่อท่อให้มาถึงช่วงชัชวาลนะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ล่ะจู่ๆปิยสวัสดิ์อมรานันท์นี่ออกมาแปลงๆทำนองว่าจะเอาไปขายอ่ะ
อ่า อืม
ทำนองว่าจะเอาไปขายคือตอนนี้ยังไม่กล้าพูดอย่างนั้นเต็มปาก
ตั้งแล้วเดี๋ยวอาจจะแปรรูปไปฮะเหมือนปตทไง
ตอนนี้ยังไม่กล้าพูดเต็มปากแต่ว่าแนวโน้มถ้าโดยพฤติกรรมแล้วเนี่ยนะ ต้องสมัยขิงแก่มาแล้วเนี่ย
อ่า
ให้สัมปทานนั่นนี่โน่นนะมันชวนฉุกคิดว่า เจตนาแท้จริง อาจจะไม่น่าไว้วางใจ
ครับ
ไม่ใช่อาจจะไม่น่าไว้วางใจเลยอย่างนี้ดีกว่า
ครับ แต่ทหารก็ไม่อยากให้พูดเรื่องนี้นะ
เมื่อวานตอนเขาจะคุณวีระเขาคุณนี่คุณรสนาที่เขาจะไปพูดกันก็มี ก่อนการแถลงข่าวก็มีพันโทชายณัฐชาวาจรัตน์ ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่27รักษาพระองค์ กองบัญชาการกองพลทหารม้าที่2ได้เชิญนายวีระมาพูดคุยเพื่อขอความร่วมมืออย่าพูดในแนวทางที่มีการยุยงปลุกปั่น
อืม
ก่อนที่ปล่อยให้การแถลงข่าวดำเนินต่อไปอ๋อ
คุณวีระก็บอกว่าไม่เป็นไรเขารับผิดชอบตัวเองเนี่ย
ใช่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  ไม่บอกมีปัญหาแต่ขอแถลงข่าวเหมือนเดิมก็พูดไปคือที่จริงเรื่องพวกนี้มันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติของประชาชนไม่เรื่องการเมืองเลยไม่มีการเมืองนะเพราะตอนนี้ไม่มีการเมืองเพราะไม่มีนักการเมืองไม่มีใครเลยการเมืองเลย
ครับครับ
แล้วก็ คนเหล่านี้จะมาพูดเรื่องการเมืองไม่ได้เพราะไม่มีการเมือง
อืม
ใช่ไหมพูดเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเท่านั้นเอง
ก็ถ้าไม่ถูกยังไงก็ต้องชี้แจงกันมา
สิทธิพึงได้พึงมีของประชาชนหรือสิทธิที่ปกป้องสมบัติของแผ่นดิน
ครับ
ประชาชนย่อมมีสิทธิงั้นก็บอกว่าคุณผมเป็นเจ้าของเงินภาษี ผมต้องออกมารณรงค์ให้ปกป้องทรัพย์สินของประชาชนดิผลประโยชน์ของชาติอ่ะ
ครับ
ไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองเลย
เ
เพราะมีนักการเมืองนี่
รื่องนี้เรื่องใหญ่นะ มันกลัวจะเป็นชนวนอย่างที่
เป็นไฟสุมขอน
เหมือนที่หลวงปู่พุทธอิสระในกังวลไว้ นะ เพราะว่า จริงๆเนี่ยนะครับผมว่าคนที่รู้เรื่อง พลังงานเนี่ยมีจำนวนไม่น้อย ไม่ต้องเอาคนหน้าเดิมๆก็ได้
อืม
นะเอาคนใหม่ๆที่ไม่มีผลประโยชน์ได้เสียเนี่ยเข้ามา คือทำงานที่เหมือน NGO พลังงานน่ะ
อืมอืม
เอาเขาเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นฟังเขามุมมองไงคือทุกอย่างมันคุยกันได้อย่าบอกโอ๊ยไม่ฟังเลยนี่ไม่ข้อมูลไม่ถึงรู้ไม่จริง
อืม
ปิดกั้นซะแล้วอย่างนี้เนี่ยนะมันจะไปรู้ข้อเท็จจริงกันได้ยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เปิดเครื่องรับฟังกันเลยแล้วไปฟังกับคนที่มัน
อืม
เรียกใช้ง่าย
ใช่
นี่คนนี้ถ้าคสช.เรื่องพลังงาน อยากให้ประชาชนและประเทศเนี่ยได้ประโยชน์จริงๆนะ ต้องเปิดกว้าง
แล้วก็เนี่ยเครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงานภาคใต้เนี่ยก็จะเดินขบวนจากจะเดินอ่ะรณรงค์จาก
นี่คนที่
ภาคใต้มาถึงกรุงเทพเลยนะ
นี่รณรงค์นะไม่ได้ประท้วง
ทำไมเขาบอกเครือข่ายขาหุ้นน่ะ ปฏิรูปพลังงานภาคใต้แปลว่าอะไร ทำไมเครือข่ายขาหุ้น
ไม่ทราบ
ฮะ
ไม่ทราบต้องไปถามเขาต้องไปถามเขา
ผมก็งงนะ บอกเครือข่ายขาหุ้น ปฏิรูปพลังงานภาคใต้ ไม่เครือขายหุ้นนะแต่เขาก็เดินพยายามเดินทางมาแต่ว่าทหารก็ไปห้ามว่าบอกว่าเนี่ยมันจะผิดกฎหมาย
ไม่
ผิดกฎการศึกเลิกดีกว่าถ้าไม่เลิกจะจัดการเด็ดขาดต่อไป
เขาไม่ได้เคลื่อนไหวทางการเมือง
ก็ใช่ไง ก็ไม่เรื่องการเมืองตอนนี้ไม่มีนักการเมืองไม่มีสภาของประชาชนไม่มีอะไรซึ่งไง
ครับ
ไม่มีคำว่าการเมืองเพราะมีนักการเมือง
คืออะไรที่เขาคิดว่าเป็นความชอบธรรมนะ แล้วก็ปิดกั้นกันเนี่ยอาจจะได้บ้างนะในบางโอกาส แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าปัญหามันยังไม่ได้คลี่คลายไปนะ มันยังไฟสุมคออย่างที่ว่า เดี๋ยวเนี่ยถึงจุดที่ห้ามไม่ได้ แล้วกลุ่มคน เหล่านี้นะคนที่เขาทำงาน เพื่อรักษาผลประโยชน์โดยส่วนรวมเนี่ย เขาไม่ได้กลัวอะไรมากๆเขาไม่ได้รับเงินใครมา
ก็ใช่ ใช่
ไม่เหมือนพวกรับเงินนะ เจอนู่นเจอนี่เนี่ยบางทีก็ถอยนะแต่คนที่เขาทำงาน คือจิตอาสา
ใช่
จะทำงานเสียสละเพื่อส่วนรวมแล้วเนี่ยเขาไม่กลัวอะไรหรอก
วันนี้วันที่2ที่เขาเดินมานะ แล้วก็เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ทหารได้มีคำสั่งเรียกแกนนำเข้าพบเพื่อหารือและมีคำสั่งให้เครือข่ายหยุดเดินขบวนโดยไม่มีเงื่อนไข เนื่องจากเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎอัยการศึกที่ประกาศให้ใช้ทั่วราชอาณาจักรทุกวันนี้ เนี่ย แล้วเขาก็เดินมาเพื่อ รณรงค์นะ เรื่อง พลังงานนี่แหละ
ครับ
ฉะนั้นก็จะมีทั้งกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ นี่
นี่ก็
ก็เป็นเรื่องที่ เป็น
เดี๋ยว
เรื่องเปราะบางเหมือนกันนะเพราะว่า
ปราบางนี่คือ
ชาวบ้านเขาอยาก
ถึงเวลาเนี่ยนะฮะบางทีถ้าเขาคิดว่าปิดกั้นเขามากเกินไป แล้วก็ไม่รับฟังเสียงเขานี่นะฮะ คนเราก็ต้องสร้างความสนใจนะสร้างอำนาจต่อรองคือยอมไม่ถูกจับ
ใช่ แล้ว
แล้วพอยอมไม่ถูกจับแล้วเนี่ยนะมันหยุดแค่นั้นแหละ
ผมเชื่อว่าขบวนจะยาวขึ้นยาวขึ้นเมื่อเดินมาแล้วนะ
ครับ
เดินจากขบวนจะยาวขึ้นแล้วคุณจะจับคนเป็น หลายร้อยหลายพันไปที่ไหนสนามกีฬาเหรอ หรือว่าค่ายทหาร แล้วคุณจะจับเขาไว้นานเท่าไหร่
แล้วครอบครัวเพื่อนญาติสนิทมิตรสหายจะไม่มากันเหรอ
แล้วเขาจะจับไว้
และเครือข่ายอื่นจะไม่มากันเหรอ
จะเก็บไว้นานเท่าไหร่
ไม่นาน นานกับพวกที่คุณเก็บไอ้แดง คนเสื้อแดงก็ไม่ได้นะ เพราะเสื้อแดงคุณยังเก็บไว้เพราะแค่แรมอาทิตย์เลยไอ้กิสุดานะเท่าไหร่นะ20 กว่าวัน แต่ความจริงก็ไม่ได้เก็บนานกว่านั้นด้วยแต่มันไม่ขอออกเอง
ไม่เอาไปบ้านไป นี่คือชาวบ้านธรรมดาฉะนั้นก็ แล้วเขาไม่เกี่ยวเรื่องการเมืองไม่มีการไม่มีความไม่ว่าต้องตั้งไม่มีขับไล่รัฐบาลไม่มีอะไรสิ้นเลย
โอ้เพียวๆเนี่ย ไอ้นี่ปฏิรูปพลังงานเพียวๆนะไม่เกี่ยวคือไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องการเมืองนะ
เรื่องของปากท้องแล้วก็มีผลกระทบต่อเนื่องต่อเศรษฐกิจโดยรวมด้วยเพราะว่าถ้าพลังงานราคาถูกขึ้นมาใช่ไหม ชีวิตต้นทุนของแต่ละคนก็ต้องถูกลงน้ำมันรถก็ต้องถูกลง
อืม ครับ
คนใช้ก็จะมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น
กำลังซื้อมากขึ้น
กำลังซื้อมากขึ้นด้วย นะแล้วสินค้าก็จะได้ขายดีมากขึ้นเพราะว่าคนเริ่มซื้อสินค้ามีกำลังมากขึ้นมีคนก็จะไปจับจ่ายท่องเที่ยวขับรถไปเที่ยวนั่นเที่ยวโน่นก็ร้านอาหารโรงพักไอ้โรงแรมโรงต่างๆนานาบริการก็ได้เงินมากขึ้นไง
คือปฏิรูปมาแล้วราคาน้ำมันจะอยู่เท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นไรแต่ขอให้ข้อมูลอธิบายได้นะคุณซื้อต้นทุนมาเท่าไหร่ค่าการกลั่นเท่าไหร่ค่าการตลาดเท่าไหร่ว่ามาเลยแจ้งให้ชัด
ก็ต้องไง น้ำมันในมาเลเซียซึ่งเป็นน้ำทะเลท้องทะเลเดียวกันนะติดพรมแดนกันเนี่ยทำไมราคามันต่างกับเราตั้งเยอะแยะเงี้ย ตอบให้ได้หน่อยได้ไหม มันเป็นเพราะอะไร แล้วทำไมเขาขายถูกได้ทำไมเราขายถูกไม่ได้เพราะอะไร ฮะ
อิงราคาสิงคโปร์
มันสิงคโปร์กับเปอร์อะไรฮะ
<laughs> สิงคโปร์อะไรกันนะ
อ่า
<laughs> เอาของเราเอาของเราไม่ต้องไปนั่นเขา
เออ ของเราคือเราเป็นมือขึ้นสิงคโปร์เหรอ อาจจะใช่เพราะมันซื้อแต่หมดสาทรแล้วเนี่ย
อืม
ภูเก็ตก็เกือบหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อืม
ซื้อไป
อืม
อ่ะมีเรื่องอะไรครับ
ครับก็ยังเป็นวิวาทะกันนะฮะระหว่างฝ่าย นักปฏิรูปพลังงานกับฝ่ายของคสช.
เออใช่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 
นะฮะ
เห็นตอนหลังเขาบอกว่าอ่ะงั้นจะเปิดอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
ไปฟังเขาไม่เห็นก็เขาพูดไปแล้วแล้วคุณก็ไม่ฟังเขา
อืม
ผมก็เตือนคนที่อยู่ในวงในคสช.ผมว่า ถ้าจะให้ดีนะเชิญพวกนี้ล่ะ
ไปคุยกันเลย
พวกคุณรสนาคุณ หม่อมหลวงกรเกษมคุณวีระคุณอิทธิบุญคุณอะไรก็แล้วแต่คือใครพลังงานอะไรก็แล้วแต่ไปนั่งคุยฟังเลย
วีระ
โดยที่ไม่ต้องเอากลุ่มอื่นมาไม่ต้องเอาปตท.มาก็ได้ไม่ต้องเอากระทรวงพลังงานไม่เอามาฟังกลุ่มนี้กลุ่มเดียวก่อน นะแล้วจากนั้นคุณเรียกฝ่ายไหนมาฟังอีกก็ได้แล้วจากนั้นมาสองฝ่ายมาคุมกัน
สุดท้ายค่อยรวมกัน
รวมกันเอางี้สิ
นั่งถกกัน
ใช่ เอางี้เพื่อความแฟร์
โอ้อย่างนั้นเนี่ยยุติธรรม
ครึ่งวันแต่ครึ่งวัน
ยุติธรรมอย่างนั้นยุติธรรม
เอางี้สิจะข้อมูลครบถ้วนใช่ไหมล่ะ
ฝ่ายไหนตอบอะไรมาเนี่ยนะคุณก็หาว่าฝ่ายนี้เข้าใจข้อมูลผิดก็บอกมาตรงไหนที่ผิดก็ชี้แจงมา
ใช่ แต่ว่า โดยยังไม่ทันทำอะไรมีเงื่อนงำที่น่าสงสัยเช่นตั้งคนนั้นไปอยู่ในองค์กรนั้นตรงนี้นั่นนี้โน่นมันดูแล้ว ชวนให้สงสัย
ครับ
ไม่ชวนให้ฉุกคิดหรอกชวนสงสัยเลย
ว่ามันมีอะไรกันนะในเรื่องของพลังงาน
ว่ามันมีผลประโยชน์มหาศาล
ไม่ผลประโยชน์มหาศาลมันมีแน่แต่ว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ ใช่
มาดูเรื่องสมัครสปช.หน่อยนะ ก็730กว่าคนนะฮะ
ก็ถือว่าล้อมแหลมอ่ะ
ก็จะสรรหา ประมาณ4 กันยานี้นะ2 อาทิตย์ประมาณ2 อาทิตย์ สรรหากันแล้ว มีพวกที่ทาบทามก็มีนี่ นะ
คนไม่อยากเป็นก็เยอะนะคนนี้บอกว่าโอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอกไปก็เป็นฝักถั่วเปล่า หรือไปก็เขาไม่เลือกเราอยู่แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อไม่นึกว่าไปแล้ว
ล็อกไว้แล้ว
นึกว่าไปแล้วเลือกแล้วเป็นฝักถั่วก็ไม่เป็นไรคนก็อยากไปเป็นอยู่ถ้าอย่างนั้น
<laughs> ฮะเดือนละแสนกว่านะ
อย่างผมเนี่ยผมยัง
ฮะ
อยากได้เงินเดือนเดือนละแสนกว่า
อืม
ไม่ได้หมายถึงตำแหน่งนี้นะแต่มีเงินเดือนประจำในเดือนแสนกว่าเกิดมายังไม่เคยได้เลย
โอ้ อืม
อยากมีเงินเดือนประจำแสนกว่าเหมือนกันอย่างอื่นไม่ค่อยมีอะไรนะฮะช่วงนี้เนี่ยข่าวการเมืองแบบมันๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะ
นี่ มันไม่มีการเมืองเนี่ย ไม่มีการเมือง
มันก็มีแต่
นักการเมืองนักการเมืองต้องกบดานหมดเลย
ก็สั่งให้หดหัวอยู่ตอนนี้อยู่ในรูอยู่
ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็มีนะ นะ
แล้วยอมให้ไปเลี้ยงเหรอ
เออ
ยอมเหรอ
คือพูดเดียวกัน
ไม่มัน ตอนที่นั่นเนี่ยมันก็ทำเรื่องทำราวน่าดูเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่พูดตัว
ไอ้สสบางคนเนี่ยนะแกนนำ
แสบตัวแสบ
คือไปพูดจาอะไรที่มัน มินเมก็มีนะ
ใช่
ยั่วยุก็มีนะ
ใช่
และผมถือว่าไปก่อให้เกิดการ จลาจลนะเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อประเทศไทยได้นะ
ใช่ อืม ใช่
ฮะเวลา แพ้หน่อยเวลาไม่มีอำนาจคุ้มกะลาหัวหน่อยก็ทำเป็นเก็บเนื้อเก็บตัว
อืม
เหมือนใครอ่ะ ที่ป่วยไข้อยู่ ไปต่างประเทศหน่อยสิ
เออ
เห็นบอกว่าไอ้นี่ ตอนนี้กำลัง มีปัญหามากเหรอ
ที่เฟอร์กูสันเหรอ
อีโบลา
อ๋ออีโบลามาเวียดนามี
หน เป็นคนที่ติดเชื้อแล้วหนีออกมาเนี่ย
เวียดนามมาเวียดนามสองคนแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งสิฮะเขามาเวียดนามสองคนเขาเลยเอาอุณหภูมิสูงใช่ไหมแล้วเอาตัวไปเก็บไว้ทีนี้ไอ้คนที่นั่งเครื่องบินมาสีที่ขนาบข้างสองคนนั่นนะ เขาก็ตามหาตัวอยู่เพราะว่าคุณสุนันท์มาแขนมาติดกับผมนะถ้ามีเหงื่อซึมนะ
ครับ
มันโดนได้เพราะมัน เหงื่อคือสารคัดหลั่ง
น้ำลงน้ำลาย
เหงื่อน้ำลายน้ำมูกเลือดน้ำเหลืองหนอง อะไรเสมทั้งหมดอะที่มันเป็นน้ำออกจากร่างกายเราเนี่ย
อสุจิด้วย
อสุจิด้วยถือเป็นสารคัดหลั่งมา
แต่ว่า ข้างๆเนี่ยเป็นไปได้ไงเวลาเขาเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอะไรนะ thank you
น้ำลายด้วย
นั่นนะ
แล้วก็เนี่ยแขนที่ไม่นั่งติดกันนะบนไอ้
ถ้าเหงื่อออกหน่อย
ที่นั่นมันแคบใช่ไหมแอร์ไม่เย็นเลยแอร์นี่แล้วก็แขนไปนาบกันนะโอ้โดนเลยนะโดนแน่นอน
สองคนที่กักตัวไว้ใช่ไม่ใช่
ที่เวียดนามเขาบอกอุณหภูมิสูง
ยังไม่รู้ใช่ไม่ใช่
เขาต้องกักตัวไว้ตามกำหนดเขา21 วันไงแต่ว่าอีกสองคนน่ะที่ขนาบ ซ้ายขวาของสองคนเนี้ยเขาต้องเอาตัวหาตัวมาให้ได้
เพราะถ้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวก็จะแพร่เป็น4เป็น8เป็น10 อะไรโอ้โห
ก็ทวีคูณเท่าไหร่ล่ะไม่รู้ล่ะแล้วไปไหนอยู่ไหนก็ไม่รู้ฉะนั้นก็ อย่านึกว่ามันจะไม่ข้ามแดนข้ามภพข้ามชาติอะไรมานะมันมีเป็นไปได้ด้วย
ครับ ที่ไหนนะที่หนีออกจาก ที่กักกัน13คนน่ะ
ที่
ไนจีเรียหรือที่ไหนอะ
มีเคอร์ฟิวด้วยนะ ฮะ
<laughs>
มีเคอร์ฟิวด้วยคือห้ามคนนะว่าเพื่อต้องการควบคุม โรคนี้ห้ามแพร่หลาย แต่ว่าห้ามออกจากบ้านแต่กลางวันก็ออกจากบ้านได้แล้วกลางวันเหงื่อออกด้วยแดดร้อนด้วยจะไปซื้อของห้างนี่คุณต้องใส่ถุงมือ
อืม
รับเงินรับอะไรมานะเพราะเหงื่อมือออกนี่
ยอดเนี่ยล่าสุดเท่าไหร่แล้ว
1,229 คนมั้งที่ตายนะเอ้ย
ยัง
เนี่ยชื่อเสีย
เสียชีวิตไปแล้ว นี่ก็ถือว่ายังหนักอยู่ใช่ไหม
หนักสิ
ยังเอาไม่อยู่ใช่ไหม
เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
นึกว่ายังเอาอยู่
ยัง <laughs> เอาอยู่นะ ใครคุณเมื่อสัก 4-5 เดือนก่อนโน้นนะ <laughs> ฮะ
<laughs>
แล้วก็ นี่ไง ประเด็นของไอ้ นอกจากอีโบลาแล้วที่เฟอร์กูสันเมืองไอ้ที่มิสซูรีนะ ที่อเมริกาเขาก็ยังประท้วงอยู่เดินขบวนชุมนุมอยู่ตามปกติ
ล่าสุดเป็นไง สถานการณ์
แต่ว่าอเมริกาก็ใช้ไม้แข็งไง คือใช้ไม้คือตำรวจมาเอาตำรวจมาไม่พอเอา National Guard มา
ทหาร
National Guard มาก็ใส่เต็มที่รถ
อ่า อืม
สายพานลำเลียงนะรถปราบจลาจล
อืม
มีทั้งฉีดน้ำยิงแก๊สน้ำตาสารพัดอย่างกระสุนยางตำรวจที่ปืนลูกซองมี
อืม
M16 ก็มีนะ
ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นในสหรัฐเท่าไหร่ลักษณะแบบนี้
อียิปต์ซีเรียแล้วก็อิรักเตือนว่า กรุณายับยั้งชั่งใจหน่อยอย่าหุนหันพลันแล่นนะเหมือนนาง
อืม
ทูตอเมริกันเคยเตือนเราอ่ะ
อ๋อ
อย่านะโปรด
อืม
ยับยั้งชั่งใจหน่อยนะ
อ่าเอาที่
อย่า
เที่ยวไปเตือนคนอื่นเขาเนี่ยใช่ไหมอ่า
คราวนี้ก็ เขาอย่าใช้อารมณ์นะความรุนแรงเลยใช่ไหมโอ้นี่ยิงกันตุ้ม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 นะ
อืม อืม
และสำคัญที่สุดคือ ในช่วงนี้ก็ บุกชิงทรัพย์สินบุกทุบทลายไอ้พวกร้านสะดวกซื้อบางร้านอะไรบ้างนะพวกสวมรอยไง
อืม อ่าอ่าอ่า
<laughs> ไม่บ้านที่บ้านไม่มีเครื่องปั่นน้ำผลไม้ไม่มีแต่ตู้อบขนมปังใช่ไหม <laughs> เอาไปเลยร้านสะดวกซื้อละไปเลยเข้าไปเลย
อ่า ก็ อืม ไอ้สวมรอยนี่เราเห็น
ร้านเหล้าบุหรี่มันชอบมากเลยพวกนี้นะไปพังเอาเหล้าบุหรี่
อ่า เออเราเราเห็นบ่อยแล้วเห็นบ่อยไอ้พวก
พวกสวมรอย ไก่ย่างไงไก่ย่างห้าดาวไงโดนนะที่เพชรบุรีตัดใหม่ไง
อืม อืม
ATM อย่างงี้นะ
อ่า คือไม่รู้แหละประท้วงประท้วงก็ประท้วงไปนะแต่ฉันนี่พออยากได้อะไรเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาสวมรอยไป
<laughs> ปี53 อ่ะ แต่
อ่า
ช่วงยุคปีช่วงกบสคปทไม่มีนะ
อืมไม่มีไม่มี
พวกนี้คือคนดี
ฮะ
ม็อบคนดีม็อบคนมีเงินม็อบคนดีไม่มีม็อบประเภท
ครับ
โจรถอย
ฮะ
เนี่ย
นี่เฟอร์กูสันตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะ คลายตัวยังไง
เอาลงตัวไม่ได้เพราะว่าไม่มีทางอื่นอ่ะเขาคืนเขาแล้วยิ่งบอกว่าตำรวจยิงตั้ง6 นัด มันเกินไปที่ว่าอ๋อถ้ายิงสกัดก็ยิงนัดเดียวก็พอแล้ว
อืม
อันนี้6 นัดอ่ะ
นี่จงใจจงใจ อ่า
ใช่แล้วก็ตำรวจในที่เฟอร์กูสันนี่ก็ 93% ผิวขาว 7% ผิวดำ
ก็กลายเป็นเรื่องของปัญหาผิวสีไปอีก
ผิวสี มีอีก
โอ้ซับซ้อนนะ
เนี่ยอยากจะมาคุยถามเอ๊ะ มิส นางแม่นางแม่นางแม่นางฮะ แม่นางทูตฮะ
เราความจริงน่าจะ แก้เผ็ดบ้างนะ
แม่นางทูตเอ๊ะอเมริกานี่
ไม่แต่ เขามีกฎอัยการศึกอยู่ตอนนี้เนี่ย ไปได้เปล่าเนี่ย ไปบอกว่าอย่าใช้ความรุนแรงอ่ะ
ไปถาม ใหญ่ <laughs> แล้วก็เอ๊ะทำไมไอ้พวกสิทธิมนุษยชนเนี่ย Human Rights Watch อะไรไม่ไปพูดบ้างอ่ะ ฮะ
หายหัวไปไหนหมดอ่ะ
แบรดอาดัมที่อยู่ที่มาจุ้นเรื่องบ้านเรานะ ไม่ไปอ่ะ ฮะข้าหลวงใหญ่ ทางด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติอ่ะ นางพิเลเนี่ยไม่ไปจุ้นเขาบ้างอ่ะ
ทีเรื่องของคนอื่นนะขอโทษนะ
อ๋อ
สะเอะนะ
ใช่
เรื่องของตัวเองเห็นไหม <laughs> มาดูหุ้นขั้นเวลานิดเดียวนะฮะ ก็ ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับบวกกว่า 5.79 จุดครับ
ยัง
มูลค่าการซื้อขาย 6,580 ล้าน
ล่อแมงเม่าเปล่า
1,548.64 ยืนอยู่นะครับ10 อันดับหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดวันนี้10 อันดับนะคุณโทนเขียวหมดเลยนะ
อะไร
ก็เริ่มตั้งแต่อันดับหนึ่งซื้อขายสูงสุดนะทรูบวกมา20 สตางค์วันนี้สื่อสารมาแรงหมดเลยนะครับเอ๊ะเขาจะมีอะไรบ้างสื่อสารเนี่ย
อันนี้ไง
แจกกล่องอะไรหรือเปล่า
นี่ไงมีเกียร์กองเกิงอะไรนี่ไงบอกว่า ผมยังหัวเราะเมื่อวานนี่เลย
ฮะ
ที่บอกปปช.ตีตกข้อกล่าวหาว่ากทค.
อ๋อ
ว่าประมูล 3G ไงอ๋อ
3G ที่ยกไปยกคำร้องไป
ผมยังจี้เอวให้หัวเราะไงบอกโอ้ ประมูลด้วยความบริสุทธิ์ผ่องใส 100% ใช้โทรจิตกำหนดราคากันเองนะ
ไม่น่าเนี่ยแล้วมาผมก็ลืมไปลืมข่าวนั้น
โอ้
ราคาหุ้นสื่อสารขนาดใหญ่ขึ้นหมดนะฮะทรูบวก 20 สตางค์
AIS D Tag
แอดวานซ์บวก4 บาทนะครับดีแท็กบวก4
โอ้โห
บาทนะครับ
โอ้โห
ก็ ชัดเจนอ่ะ
นี่ถ้ารู้มติ
เขาชอบ
ปปช.ก่อนหน้านี้ไปซื้อดักไว้ไม่ก็รวยเลยฮะ
ฮะ นี่เขาชอบไง ไอ้รัฐศูนย์ไอ้โปร่งใส ไม่มีผลประโยชน์ไป
โอ
แฝงเล่นนะโอ้นักลงทุน้ชอบ
ไม่ปปช.ตีตกไปเลยผมนั่งหัวเราะนั่งมือจี้เอวนะไม่ขำก็เอานั่งมือจี้เอวแค่ <laughs> อะ
ก็ดีนะ
อืม
ที่ไม่เอาไปเกา
อืม
เท้าอ่ะฝ่าเท้าอ่ะ <laughs> ก็ เดมโก้นะซื้อขายอันดับ3บวก50 สตางค์ CPF ราคาไม่เปลี่ยนแปลงชอกันช่างบวก50 สตางค์นะครับ Eastern Star บวก4สตางค์ AOT บวก3 บาท InTouch บวก50 สตางค์และ CSSCS Log Info นะฮะบวก 21 สตางค์
ไอ้เมื่อกี้ก่อสร้างบริษัทอะไรนะ
อ๋อ CK ครับ
เท่าไหร่เมื่อกี้
บวก50 สตางค์ครับ
หุ้นเท่าไหร่
26 บาท 75 ครับ
โอ้ก็โอเคนี่เยอะนี่
ก็อยู่แถวนี้มาแล้ว อยู่หลายวันแล้วเหมือนกันนะ
อืม
ก็ขึ้นมา รอบนี้ก็บอกว่าขึ้นมาเยอะ นะ
อืม
ส่วนเรื่องทอง ตอนนี้ไม่ตื่นเต้นนะฮะมีน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ไม่ตื่นเต้น ที่ตื่นเต้นก็คือตำรวจพันตำรวจโทที่ไปขนยาไอซ์นั่นแหละ
อ๋อทอง150 บาท
110 บาทอ่ะแล้วบอกว่าไม่มีเงินไปผ่อนบ้าน <laughs>
โอ้150 บาทก็ 3 ล้านละ3
เท่าไหร่
ล้านประมาณ
สามแล้วก็จ่ายหนี้ได้แล้วไงบอกไปที่3 ล้านไง
อืม
นั่นแสดงว่าไม่ใช่รอบแรกแล้วเห็นไหม
เออ
เห็นไหม
โลภ
แสดงว่าหลายรอบแล้วนะ
หมายผมก็ตื่นเต้นเรื่องน้องโบ น้องโบ โรงพยาบาลน่ะ
นั่นนะ
โอ้โหงาม
สมุทรสงครามใช่ไหม
งามนะแต่ผม ไม่มีสิทธิ์ได้ดูอ่ะ
เออ ฮะ
เพราะผมว่าไอโอนเงินอะไรพวกนี้อะไรเนี่ยไม่เป็น
อ๋อ
ถึงได้เป็นแฟนคลับเขาก็ตามนะสมมติไม่สมมุติว่าเข้าไปเปิดดูอะไรนะ
เออ
ไอ้เฟซบุ๊กเขาหรืออะไรเนี่ยนะเราก็เข้าไปดูไม่ได้หรอกเพราะไม่เป็น
ทำไม่เป็นหรือไม่ได้เป็นแฟนคลับเขา หรือไม่แฟนเพจเขา
ไม่เอามันต้องโอนเงินไง
อ๋อ
เราไม่เป็น
ไอ้พวกบริษัทให้พวกนี้ใช่ไหม
อะไรพวก ที่ต่อเติมอ่ะ
อ่า
จะไปดูแล้วจ่ายตังค์แล้วต้องไอ้กดไอ้นู่นนี่นะ
อ่า อ่า
เลิกเลย
อ่า
ถ้าหนังตัวอย่าง <laughs> ดูได้ แต่เขาโชว์หนังตัวอย่างให้ดูนี่ใช่ไหม
<laughs> เหรอ
แค่หนังตัวอย่างก็อาลาอาราม
เหรอ
น่าดูแล้ว
อ่า
ก็ไม่ธรรมดานะสตรีแนวนี้ก็สงสัย
อืม
มีโอกาส
อ่า
ก็อาจจะรอลงอาญานะ
ให้เด็กเขาทำไปก็ได้เหรอ
<laughs> ไม่ดู เห็นนั่นแล้วไม่คิดอยากจะดูต่อแค่นี้มันก็อาลาอารามมันบัดสีบัดเถลิง
อืม อืม
<laughs> ในโรงพยาบาลในห้องน้ำเลยนะแล้วมีสายน้ำเกลืออยู่ด้วยนะ
<laughs> จริงป่ะเขาเสียเพราะด้วยอ่ะตัวเองเหรอ
ก็ยังติดตัวสายน้ำเกลืออยู่ไปรักษาไง
ทำไม อ๋อเหรอ
ไปรักษาตัว
อืม
ระหว่างรักษาตัวยังป่วยอยู่เลย
โอ้โห แล้ว
<laughs> ยังแสดงบท
อาการมันดีหรือโซสุดเนี่ยมันแสดงมันคึกขึ้นมาแล้วสิฮะ
ไม่รู้
อาการดีขึ้นสิ
<laughs> ไม่รู้
ผมไม่รู้ผมไม่ได้อ่านข่าวนะ
ถูกผู้อำนวยการ <laughs> เขาแจ้งจับแล้วนะ
แล้วมาโชว์เขาทำไม
ฮะก็จะหาเงินไง
โชว์เขา อ๋อ
เป่าเก่า ก็กล้าอยู่แล้วล่ะ
เออ
นะแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะพวกคลิปเคปเนี่ย ที่ออกมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่นะบางทีเนี่ยผู้หญิงเอาหมคนออกนะไม่ผู้ชายนะความจริงแล้วผู้ชายนี่น่าจะนั่นนะแต่ก่อนนี้ผู้ชายจะขี้คุยนะผู้หญิง
เออเออ อ่าอืม
นะ แต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิง <laughs> นั่นเลย
สร้างเรตติ้งหรือเปล่า
ก็สร้างเรตติ้งและหาตังค์ด้วยไงฮะ
เออ ใช่
ก็ มีอะไรเพิ่มเติมไหมต่างประเทศมีอะไรน่าสนใจไหม
ไม่ ไม่ไม่เออไม่มีนอกจากมี <laughs> นอกจากมีเรื่องอีโบลาแล้วก็มันไม่มีเรื่องที่ต้องน่าพิศวาสอะไรแล้วนะทั้งหลาย
ครับ ทางนั้นก็เงียบไปแล้วใช่ไหมยูเครนไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วใช่ไหม
ยูเครนก็ยังไม่มีอะไรอียิปต์ก็ยังนี่อยู่กาซายัง ยังอะไรนะหยุดยิงกันอยู่นะ
อ่า
ส่วน
ลิเบีย
ลิเบียก็ยังคาราคาซังกันอยู่นั่นแหละส่วน
อิรัก อิรักก็คาราคาซังอยู่ใช่ไหม
อิรักคาราคาซังอยู่พวกกลุ่มอิสลามิสก็ไอซิสก็ยังไล่ฆ่าพวก กลุ่มไอ้ที่หนีตายไปอยู่กับชาวเคิร์ดอยู่นะครับยาซิดิส ที่เป็นพวก
เหรอ
ถือนิกายศาสนาโซโรอัสเตอร์ศาสนาโบราณนะ
ครับ อ่าฮะ
ไอ้พวกนี้มันจะฆ่าทิ้งหมดถ้าหนึ่งถ้าไม่ยอมเปลี่ยนศาสนาศาสนาจะฆ่าทิ้งหมด
ไม่เราจะเข้าไปถึงเคิร์ดได้เหรอเคิร์ดก็แข็งแรงเหมือนกัน
เข้าไม่ได้เขาก็อเมริกาก็ทางยุโรปก็ส่งอาวุธมาช่วยไง
เพราะเคิร์ดนี่ก็แข็งแรงอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่า
ยังไม่ช้ำเท่าไหร่นัก
อ่าอ่า
ยังไม่ช้ำเท่าไหร่นะ
อ่าเอาละฮะก็เดี๋ยว
ยัง
ไม่นานเกินรอนะ
ไม่มีผลพบตร
ผบ อ่า
นะ
ก็น่าจะเที่ยงนี้นะ
ช่วงนี้อารมณ์พบทนี่น้ำป่าไหลหลากจังหวัดน่านทะลักท่วม3ตำบลในอำเภอทุ่งช้าง300หลังสูญหาย1คนนะ
อืม
แล้วก็มีนี่ มี นี่ กำนันสุเทพพระสุเทพ น้ำหนักลด20
ทำไมฮะ
กิโลอ่ะสมัยก่อนเดินพุงยืดใช่ไหม
ครับครับ
เดินทุกวันยังพุงออกขนาดนั้นตอนนี้ลด20 กิโลเพราะว่าฉัน2 มื้อ
อืมมื้อเย็นไม่ฉัน
พระสกลทีคุณสกลที
อืม
บอกว่าเนี่ยมาตักบาตรพระสุเทพ สุขภาพแข็งแรงแต่น้ำหนักลดกว่า20 กิโลไม่เรื่องตอมใจก็ไม่ใช่ตอมใจนะ
ไม่ ไม่มีอะไรที่จะไปตรอมใจนะ อ่าและไม่คิดจะ บวชบ้างเหรอ ผมอยากน้ำหนักลดเหมือนกันนี่
ใคร เฮ้ยไม่ต้องบวชถ้าน้ำหนักลดอยู่แล้ว
อืม
ยิ่งไม่มีกินนี่ไม่ใช่เลย
<laughs> ยิ่งช่วงนี้นะยิ่งช่วงนี้โดยธรรมชาติเลยเอาละฮะพรุ่งนี้เรามาดูมาข่าวการเมืองตอนนี้นะอยากให้มีอะไรตื่นเต้นนะมันไม่ค่อยตื่นเต้นนะมันยังราบเรียบ
พรุ่งนี้เป็นนายกใหม่พรุ่งนี้ได้นายกแล้ว
เรื่องนายกละ
ตื่นเต้นแน่นอนล่ะ
ครับพรุ่งนี้เราคุยกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ